Xmax300 ปี 2020 ครับผม โชคหลัง Ohlins นะครับ งานเทียบตัวเหมือนครับ ท่อAkrapovic งาน PR2 คอไทเทเนียมนะครับ เบาะปาดสองตอน ไมล์ 22,000 ชิวหน้าแต่ง ราคา 145,000 บาทนะครับ ออกรถ 10,000 บาทครับคันนี้ ดาวประมาณ 4,500 นะครับ 48 งวด ไม่ใช่ครับ ผ่อน 4,500 48 งวด ผ่อน 3,900 60 งวด สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ โอบางนา Bigbike Shop โทรหรือไลน์ 0⃣8⃣8⃣6⃣4⃣2⃣5⃣6⃣3⃣9 เฟซบุ๊กโอบางนา ขอบคุณครับ